9 ผักผลไม้สีส้ม แหล่งเบต้าแคโรทีน ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ วันนี้ผมมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับผักผลไม้สีส้มมาฝากครับ ซึ่งเป็นแหล่งของสารเบต้าแคโรทีน ที่นอกจากจะช่วยบำรุงสายตา เสริมภูมิคุ้มกันแล้ว ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อีกด้วย เรามาดูกันว่ามีผักผลไม้สีส้ม 9 ชนิดชนิดใดบ้าง ที่อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน และควรหมั่นทานประจำเพื่อสุขภาพหัวใจที่ดี 1. แครอทอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน ลดคอเลสเตอรอลเลว ป้องกันหลอดเลือดอุดตัน 2. ฟักทอง เบต้าแคโรทีนสูง ใยอาหารดี ช่วยควบคุมระดับไขมันลดเสี่ยงโรคหัวใจ 3. มะเขือเทศ ไลโคปีน เบต้าแคโรทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์หัวใจเสื่อม 4. มะละกอเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยลดการอักเสบและป้องกันไตรกลีเซอไรด์อุดตันในหลอดเลือด 5. มันเทศเบต้าแคโรทีน วิตามินซี ช่วยบำรุงหัวใจ กล้ามเนื้อและเซลล์ประสาท 6. ส้มเบต้าแคโรทีน ช่วยลดอนุมูลอิสระ ลดอักเสบป้องกันหัวใจ 7. ข้าวโพดหวาน ลูทีนเบต้าแคโรทีน ช่วยลดไขมันไม่ดี ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง 8. เมลอนเบต้าแคโรทีน วิตามินเอช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการอักเสบในร่างกาย 9. พริกหยวกเบต้าแคโรทีนสูงวิตามินซีช่วยลดอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์หัวใจถูกทำลาย การทานผักผลไม้เหล่านี้เป็นประจำจะช่วยเพิ่มปริมาณเบต้าแคโรทีนในร่างกาย ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบและช่วยรักษาระดับสมดุลของไขมันในเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ในระยะยาว แถมยังบำรุงสายตาเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ